ในที่สุดก็มาลุยบ้านเราอย่างเป็นทางการแล้วครับสำหรับ Yadea ครับแบรนด์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอันดับหนึ่งจากประเทศจีนครับทำยอดจำหน่ายทั่วโลกไปรวมๆกว่า 100 ล้านคันเลยครับแล้วก็เรียกว่ามาพร้อมทั้งนวัตกรรมด้านซอฟต์แวร์และก็ฮาร์ดแวร์ครับที่มาครบเครื่องเดี๋ยวเราจะไปคุยกับทางผู้บริหารของ Yadea ครับเพื่อจะพาไปดูโมเดลใหม่ Yadea Velax นะครับผมซึ่งเปิดตัวในงาน Motor Show อย่างเป็นทางการเรียบร้อยครับว่ารุ่นนี้น่าใช้ไงบ้าง และยังมีอีกหนึ่งนวัตกรรมก็คือเรื่องของแท่น Fast Charge นะที่เขาจะเปิดตัวจำหน่ายไปพร้อมๆกันด้วยครับเดี๋ยวไปชมกันว่าทำไมมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Yadea ถึงได้เป็น top ของโลกนะครับผม เอาละฮะตอนนี้ผมก็อยู่กับมิสเตอร์หยางครับที่เป็นผู้บริหารของ Yadea ครับที่จะมาให้ข้อมูลในเรื่องที่สำคัญของการมาร่วมงาน Motor Show ครั้งนี้กับการเปิดตัวแบรนด์ Yadea ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการครับผมมิสเตอร์หยางครับผมอยากทราบว่าในงาน Motor Show ครั้งนี้นี้มี มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าและว่านวัตกรรมของ Yadea รุ่นไหนบ้างที่มาจัดแสดงให้ชมกันครับ
我们今年是为泰国市场准备了这个全品类的这个产品啊。那我们今年主推的呢，是我们这一款叫做 Velax 啊，Velax 产品，它是这个速度可以跑到80公里每小时，然后这个里程能够跑到110到120公里啊，这是我们这个针对于泰国市场，泰国的消费者主要的研发的一款产品。
คุณหยางก็บอกว่าไฮไลท์ของ Yadea แน่นอนครับก็ต้องเป็น Velax ที่เป็น product ใหม่ครับที่มีการเปิดตัวไปแล้วก็เป็นรถที่มีสเปคที่รองรับการใช้งานได้ดีมากๆครับชาร์จเต็มเนี่ยสามารถวิ่งได้กว่า 110 กิโลเมตรนะความเร็วสูงสุดก็สามารถทำได้ถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับซึ่งเป็นความเร็วที่เรียกว่าอยู่ในมาตรฐานความปลอดภัยของการใช้งานในเมืองด้วยอยากทราบว่า Yadea นั้นมีแผนอย่างไรบ้างในการมาเปิดตลาดประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงงาน dealer และก็ศูนย์บริการครับ
我们这个雅迪未来2到3年之内啊，这个我们在泰国，第一个是我们要这个建立我们雅迪在泰国的生产工厂，啊，这个第二个呢，就是要开发我们在泰国本土化的渠道啊，专卖店及这个销售和服务一体的这个综合门店。那未来2到3年之内，我们计划要开300到400家啊，这个专卖店。那这是我们的第二个规划。那第三个规划呢？那么我们在未来我们2年内，我们要在泰国建立自己的产品开发的能力，那我们25年，我们在泰国有5款产品啊，是电动摩托车可以上牌的，我们准备在泰国市场啊推出销售啊，满足这个泰国人对于这种电动摩托车的这种出行的这种需求。第四个是我们的服务，那我们在销售的同时，我们要把我们的用户啊，把购买 Yadea 电动车的用户，我们要服务好啊，我们不但要提供这个好的产品，那同时也要提供好的为消费者的服务啊，四个点啊。
ภายใน 2-3 ปีนี้ก็จะพยายามเปิดโชว์รูมให้ได้ถึง 300-400 โชว์รูมในประเทศไทยก่อนครับผม แผนที่สำคัญก็คือ Yadea ครับก็เตรียมการสร้างโรงงานประกอบมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่นี่ที่จะรวมถึงเรื่องของอะไหล่แล้วก็เรื่องของการ service ที่จะใกล้ชิดดูแลรถของคนไทยได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับเรียกว่าเป็นการเดินหน้าในประเทศไทยอย่างเต็มตัวของแบรนด์ Yadea นั่นเองคือ Yadea เขามีแผนชัดเจนครับสำหรับการเตรียมดูแลลูกค้าแบบ one stop service ก็คือมีปัญหาอะไรต่างๆ สามารถดูแลที่นี่จบได้เลย ไม่ต้องไปเบิกอะไรจากที่อื่นมานั่นเองครับต้องขอบคุณคุณหยางด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ
ตอนนี้เรื่องของ Product ใหม่ที่เป็น Velax นะครับเราก็ได้คุณจรครับที่เป็นเจ้าหน้าที่ของ Yadea ครับมาให้ข้อมูลกับเรา
สวัสดีครับ
Product ใหม่ครับผม
ครับ
Velax มีการเปิดตัววันนี้สเปคคร่าวๆเป็นไงบ้างครับ
ของเรานะครับมี2สเปคนะครับ
ครับผม
ใช่ก็เป็น Velax U กับ Velax H
ตัว Velax H นี้เป็นยังไงครับ
Velax H หนึ่งก็คือมอเตอร์ของเขานะครับเป็น 2,000 วัตต์ใช้เป็นแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่กราฟีนเลยนะครับระยะทางกับความเร็วนะครับก็ได้ประมาณ 65 ถึง 70 กิโลนะครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับตัว H
ราคาเป็น 60,000 กว่า
แล้วก็มีหนึ่งตัวครับที่เป็นเรียกว่าตัวท็อปของ Velax ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ Velax U ตัวนี้เป็นไฟลิเธียมนะครับเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมเป็น 72 โวลต์แล้วก็ 28 อันนะครับมี 2 ลูก แต่ระยะทางก็เป็นไกลเลยก็ได้ประมาณ 110 กิโล ความเร็วก็ได้ประมาณ 80 กิโลเลยนะครับ
อ๋อราคาตัว Velax U ก็อยู่ที่ 107,000 บาทนะคุณโจเนาะ
อ๋อใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วผมแอบเห็นว่า Yadea ได้พัฒนา Velax โดยการใช้ซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์ไปด้วยกันเลยใช่ไหมครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูdetail
ใช่ครับ
เรื่อง product ของตัว Velax คุณจอนครับตอนนี้เราก็มาเปิดกุญแจ on แล้วครับกุญแจนี่เป็นรีโมทไหมครับ
ครับ
สังเกตว่าหน้าจอขึ้นมาก็จะมีข้อมูลที่อ่านง่ายชัดเจนครับตัวเลขความเร็วนะครับผมระยะทางนะอันนี้เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่อยู่ฝั่งซ้ายครับคุณจอนด้านขวาเห็นมี
ใช่ครับ
P กับโหมดยังไงบ้างครับ
อันนี้เป็น P นะครับเป็นตัว parking ใช่ครับ
Parking นะจอด
parking แล้วก็มีมอดมี2รุ่นนะครับแล้ว S กับ E
มี2โหมด S กับ E ครับผมการขับเคลื่อนนะตัวนี้ผมเห็นมี R ด้วยเป็นถอยหลังอ่ะ
ใช่เป็นถอยหลังนะ
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าส่วนใหญ่จะมีปุ่ม R สำหรับการ
ใช่ก็ปกติเขาถอยไม่ได้นะครับแต่ถ้าใช้แบบนี้เขาก็ถอยหลังได้นะ
ถอยหลังได้ ใช่ครับ ถูกครับเพราะว่าระบบการขับด้วยมอเตอร์มันไม่เหมือนรถทั่วไปที่จะถอยหลังได้เลยครับผมการใช้โหมดจะทำให้มอเตอร์ไม่โดนฝืนการทำงานนั่นเองฮะ Velax เนี่ยเขาจะมีสรีระเท่าๆกับมอเตอร์ไซค์125 cc นะไม่ใหญ่นะ
ใช่ครับ
นี่เพื่อนๆครับผมนั่งให้ดูเลยครับช่วงของตัวรถเนี่ยก็ประมาณรถ 125 cc ทั่วไปนะครับผมล้อหน้าหลังก็ 14 นิ้วครับเหมาะสำหรับการใช้งานในถนนจริงๆได้
ใช่ครับ
ตัวนี้นะเป็น Velax รุ่น U ครับซึ่งมีแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ Yadea ได้เปิดตัวแท่น Fast Charge ที่สามารถทำให้เราชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยชาร์จถึง 80% เพียง 20 นาทีเท่านั้น
ถูกต้องครับ
เร็วมาก
ก็ราคาก็ประมาณ 36,000 บาท
เอาละฮะเราก็รู้จักกับตัว Velax ไปค่อนข้างเยอะแต่จริงๆแล้วยังมีเรื่องที่สำคัญก็คือ Yadea นั้นได้ดีไซน์เรื่องระบบความปลอดภัยป้องกันขโมยให้กับตัวรถรุ่นนี้มาด้วย
ใช่ปลดล็อกรถได้ก็มี GPX ด้วยนะครับ
มี GPS ด้วยถ้ารถของคุณถูกนำออกไปเนี่ยเราจะรู้เลยรถอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่จะรู้มาก็คือจะมีการสร้างรั้วอิเล็กทรอนิกส์ก็คือเมื่อรถออกจาก area ที่เราสร้างไว้เนี่ยมันจะแจ้งเตือนมาที่เราเลย
ใช่ครับ
นี่เป็นหนึ่งในคุณสมบัติของ Yadea Velax ครับที่มีการเปิดตัวในวันนี้แล้วก็ยังมี detail อีกมากมายที่เราอยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้ฟังกันเดี๋ยวผมจะขอรถรุ่นนี้ไปทำการรีวิวขับขี่ให้ชมกันเราจะมาเล่าให้ฟังอีกรอบว่ารถรุ่นนี้นั้นมีคุณสมบัติที่รองรับการใช้งานใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะมาว่าอีกรอบครับผมสำหรับครั้งนี้ข้อมูลที่ได้กับการเปิดตัว Yadea ในวันนี้ครับต้องขอบคุณทางผู้บริหารของ Yadea ครับคุณจรขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณนะครับ
นะเอาละครับในวันนี้เราก็เรียกว่าได้รู้จักหลายๆแง่มุมของ Yadea แล้วก็ตัว product ใหม่ครับ Velax นะครับผม Yadea นั้นก็ได้ตอกย้ำให้เราเห็นว่าการมียานพาหนะไฟฟ้านะครับก็จะตอบโจทย์การใช้งานชีวิตประจำวันของคนยุคใหม่ได้เป็นอย่างดีครับประหยัดทั้งเรื่องของพลังงานค่าใช้จ่ายต่างๆครบถ้วนครับและที่สำคัญคือเขานั้นได้นำนวัตกรรมในด้านซอฟต์แวร์นะครับไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน AI Go ต่างๆที่เขามาช่วยในการใช้งานที่ง่ายดายสะดวกสบายนะครับตัวรถเองก็มีการดีไซน์มารองรับความปลอดภัยอย่างครบถ้วนนะครับผมแล้วก็ยังมีเรื่องของการเตรียมเปิดตัวรุ่นใหม่ขยายเครือข่ายทุกๆด้านรองรับการทำตลาดประเทศไทยอย่างครบครันทีเดียวครับสำหรับทุกคนที่สนใจมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Yadea ครับก็สามารถเข้ามาที่งาน Motor Show 2025 ครับมาที่บูธ M6 ครับมาแล้วจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของราคาต่างๆอย่างครบถ้วนแน่นอนครับสำหรับคนที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดตามทางช่องทางออนไลน์ได้ที่เพจ Yadea Thailand ครับผมเขาก็มีเจ้าที่คอยตอบสิ่งที่เราอยากรู้เกี่ยวกับแบรนด์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ายี่ห้อนี้ได้อย่างครบถ้วนครับผมเอาล่ะสำหรับคราวนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับแล้วไว้เจอกันตอนที่รีวิวครับ Yadea Velax คันนี้ครับผมไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ